สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ แล้วก็น้องๆ ทุกคนนะคะ วันนี้ตอนนี้ก็มาพบกับแม่ลินอีกแล้วค่ะ Rin Switzerland อยู่ในสวนผักค่ะ เวลาตอนนี้ 4 โมงกับ 45 นาทีค่ะทุกคน แดดออกแล้วค่ะ หลังจากที่เมื่อเช้านี้แดด <coughs> ไม่ใช่แดดสิ ทั้งหมอกทั้งฝน ฝนก็ตกมานิดนึงค่ะเห็นดินไหมคะ ดินมันก็จะเปียกจะชุ่มไปหมดเนาะ แล้วออกจากบ้านไม่ได้เลย ลมก็แรง พอตกเย็นก็เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นเลย แดดออก ดอกฟันสิงโตก็กำลังจะออกดอกแล้วค่ะ เมื่อตอนเช้าเนี่ยแม่ลินก็มาเก็บเอาต้นฟันสิงโตไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะ ทุกคนมันไม่บานแบบนี้นะ แล้วตอนนี้พอแดดออกมันก็เริ่มบานแล้วค่ะ นี่ ออกมาเต็มเลย ตรงนี้บริเวณนี้ข้างหลังด้วยค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะมาทำแปลงขึ้นปลูกผักแล้วค่ะ หลังจากที่ก็วันนั้นก็มาปลูกต้นนี้นะคะ โหระพาแล้วก็ใบพาสลีย์เนาะ เอาสงสัยโดนอากาศหนาวค่ะเนี่ย ใบเริ่มเหลืองๆแล้วค่ะทุกคน แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวกำลังอยู่ในช่วงปรับตัวหรือเปล่า ใบเล็กข้างล่างเริ่มจะขึ้นแล้วค่ะเนี่ยใบพาสลีย์นี่ก็น่าจะปรับตัวอยู่นะ เพราะว่าเขาอยู่แต่ในบ้านไง เขาก็ไม่ชินกับอากาศหนาว อย่างผักนี่ก็ยังงามอยู่นะคะ นี่เห็นไหมที่เขารอดตายจากหิมะปีที่แล้วเนาะเขาก็ปรับตัวอยู่ได้ เดี๋ยววันนี้ก็มีผักเยอะแยะเลยค่ะ นี่ผักหลายอย่างเลยซื้อมาแบบเป็นกระถางแล้วก็มาไว้ในบ้านแล้วมันก็เหี่ยวแล้วค่ะเนี่ยทุกคน ซื้อมาไว้ตั้งหลายวันแล้วนะตั้งน่าจะเป็นสัปดาห์แล้วค่ะเนี่ย <laughs> เริ่มเหี่ยวแล้วเดี๋ยวต้องเอามาให้เขาปรับตัวอยู่กับดินแล้วค่ะ เพราะว่าสวนอื่นๆเขาก็เริ่มปลูกกันแล้วนะ ปลูกกันหลายสวนแล้วค่ะที่ปลูกกัน แต่ที่อยากนำเสนอมากเลยก็คืออันนี้ค่ะทุกคน ใบแมงลักก็คือผักอีตู่นะคะ มีอยู่ในตลาดผักที่เมืองนอกด้วยนะ ใบแมงลักนี่ค่ะ Basilico limone ก็คือ basil มะนาวใช่ไหมถ้าแปลตามตรงนะ ก็คือโหระพามะนาว ก็คือผักอีตู่บ้านเรานั่นแหละ แมงลักค่ะนี่ ก็มันแม่ลินซื้อมาสองกระถางค่ะ ซื้อมาสองกระถางไว้ เอาไว้มาใส่แกงเห็ดนะ <laughs> ช่วงที่เราเก็บเห็ดนะคะ น่าจะพออยู่นะ เดี๋ยวยังไงถ้าไม่พอเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ไปดูอีกมาอีกสักกระถางสองกระถางค่ะ แล้วก็ นอกจากใบแมงลักอุ้ย ใบแมงลักแล้วก็จะมีผัก นี่แตงโมด้วยค่ะแตงโมก็ลองเอามาปลูกนะคะยังไม่เคยปลูกเลยนะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าที่บ้านเราเนี่ย นี่แตงโมก็สองต้นค่ะ นอกจากแตงโมแล้วแม่ลินก็ซื้อ อะไรนะ อันนี้มาด้วย อันนี้เป็น สุกี้นะ เป็นฟักทองค่ะ เอ้า วันนั้นนึกว่าซื้อ อ๋อนี่ไง ซื้อแตงไทยบ้านเราอะค่ะนี่มาด้วย สองต้น ก็เอามาทดลองค่ะ มันเหมือนกันกับแตงโมแหละเอามาทดลองแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่า ก็ต้องลองดูค่ะไม่เป็นไรถ้าไม่เกิดเราก็ถือซะว่าเรา ซื้อประสบการณ์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นผัก อะไรก็ไม่รู้ ไอ้ นี่ เวอร์ซ่านะคะ ก็คือกระหล่ำ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อุ้ย กระหล่ำน่าจะเป็นกระหล่ำดอกแล้วก็กระหล่ำ ที่เป็นหัวค่ะ คะน้าใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสลัดนะคะทุกคน สลัดแล้วก็มีมะเขือเทศค่ะ มาผ่านไปตั้ง4 นาทีกว่าแล้วมาตอนนี้มาปลูกผักกันค่ะมาเริ่มปลูก ขึ้นแปลงกันดีกว่า สามีบอกว่า ฟักทองให้เอาไว้ตรงนี้ค่ะซุกิน่านะ ให้เอาไว้ขอบบวบฝรั่งนะคะก็คือบวบฝรั่งเนาะ สามีบอกว่าให้เอาไว้ขอบตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะต้นใหญ่เวลามันขึ้นมาก็ต้องลองดูค่ะทุกคน ต้นแมงลักนี่ก็จะเอาไว้ใกล้ๆกับไอ้นี่เลยค่ะ ปลูกไว้นี่แหละไว้ด้วยกัน ตรงนี้ก็จะปลูกเป็น บวบฝรั่งนะคะ มีอยู่4ต้นค่ะบวบฝรั่ง เสร็จแล้วค่ะ บวบฝรั่ง4ต้น มะเขือเทศลูก รูปไข่อะค่ะ มะเขือเทศ โปโมโดโรเปียนตาเวสเนี่ยค่ะเป็นรูปทรงไข่นะลูกมันนะคะเหมือนปีที่แล้วแหละแม่ลินก็จะปลูกไว้ข้างๆนี้ค่ะ มันมี6ต้น 1 2 3 ในที่สุดก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำแปลงผักสำหรับวันนี้ของแม่ริน ใช้เวลาไป เกือบ2 ชั่วโมงค่ะทุกคน อันนี้ผักสลัดตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ผักต่างๆที่ปลูก ใบโหระพาฝรั่ง ใบพาสลีย์ ผักอีตู่ <laughs> ใบแมงลักค่ะ อันนี้จำไม่ได้ว่าเป็นคะน้าหรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ซื้อแล้วแบบมันเขาไม่ได้เขียนชื่อตรงนั้นนะคะ ตรงกระถางเล็กๆ มันก็เลยจำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นซุกินี่นะคะ ก็คือบวบฝรั่งเนาะ ตอนแรกปลูกไว้ตรงนี้สี่ต้น ไปไปมาๆนึกได้ว่าในคู่มือค่ะ เขาบอกว่าให้ปลูกห่างกัน ระยะต้นแต่ละต้นนี่ให้ห่างกันประมาณ 70 เซนติเมตร แต่อันนี้น่าจะไม่ถึงหรอก แต่ว่าที่มันมีประมาณนี้ แล้วก็ขยับขยับเข้ามานิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็เลยเหลืออยู่สามต้น แล้วตรงนี้ก็จะมีคะน้าและมีสลัดต่างๆ ซึ่งก็ปลูกสลับกันไปนะคะ โอ้ยเหนื่อยมากเลยตอนนี้ <laughs> นี่ผักอันนี้กินยังไงก็กินไม่ทันค่ะทุกคนมันใหญ่มากแล้วมันยาวมากเลย กินไม่ทัน ไปดูอีก ตรงนี้ก็เป็นมะเขือเทศก็มีอยู่หกต้น ก็ปลูกไปค่ะ แล้วก็เลยไปนู้นก็เป็น อันนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นแตงกวาค่ะนี่ทุกคน แตงไอ้ยาวๆอะค่ะ แตงลูกยาวๆอะแตงกวายาวอะค่ะ นี่สี่ต้น แล้วก็มี อันนี้ก็เป็นเมโลเน่ก็คืออะไรนะ แตงไทยอะค่ะ นี่แตงไทย แล้วเขาก็จะมีป้ายเขียนไว้นะคะแม่ลินก็เอาป้ายออกมาปักไว้นะ จะได้ไม่ลืมค่ะ แล้วสุดท้ายก็เป็นแตงโมสองต้นก็เอาป้ายปักไว้เหมือนกัน เหนื่อยค่ะ <laughs> อันนี้ก็ผักที่เหลือ สีเขียวสวยมากเลยเขียวสดมากเลยค่ะนี่อยากจะบอกว่า ดิฉันกินไม่ทันค่ะ เพราะว่ามันกินผักกันส่วนมากก็กินกันอยู่แค่สองคนตายายนะคะ นี่ แล้วตอนกลางวันตาก็ไปกินข้างนอกค่ะเพราะว่าเขาก็จะไปกินที่ทำงานเขาเนาะลูกสาวก็ไปกินที่โรงเรียนค่ะมลินก็ส่วนมากก็จะอยู่บ้านคนเดียวสำหรับคลิปนี้คลิปปลูกผัก เมียฝรั่งบนภูเขานะคะ ปลูกผักสวนครัวกินเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมกับบรรยากาศของดอกฟันสิงโตเหลืองๆนี่ค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวไม่แน่ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้สามีอาจจะมาตัดทิ้งก็ได้ค่ะ เพราะว่าแกต้องมาตัดหญ้า แล้วทุกคนดูดอกฟันสิงโตที่เขาขึ้นก่อนนะคะ ขึ้นก่อนหน้านี้นะ เนี่ยมันก็จะเป็นดอกสีขาวหมดเต็มแล้วค่ะ ตรงนู้น เป็นดอกสีขาวขึ้นเต็มเลยไปลาไปแล้วกับบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ บนภูเขามุมนี้เหมือนเดิม ต้นเชอรี่ แล้วก็หมู่บ้านฝั่งตรงข้าม ขอบคุณสำหรับการรับชม ตอนนี้ได้เวลาไปเตรียมกับข้าวอาหารเย็นสำหรับให้พ่อกับลูกกินแล้วค่ะ แล้วกลับมาพบกับมะลินใหม่นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมให้มะลินค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีจ้า